ပွဲစားပြောတဲ့မဟုတ်တော့ဘောသူကပွဲစားကပြောတာကကိုလှုပ်ချင်တဲ့အလုပ်လှုပ်လို့ကောက်လို့လှုပ်ရင်လှုပ်လို့ရတယ်ရေလှုပ်ချင်ရင်လှုပ်လို့ရတယ်လေမှာလှုပ်မဲ့ဆိုရင်စားစရိတ်ငိမ့်ကုန်းမှာလှုပ်လို့ရှိရင်ကိုကိုရှာပြီးတော့ကိုထည့်ပေးမယ်စိတ်ချမ်းသာလို့နေလို့ရတယ်
နိုင် တာပဲပေါ့
လူရောက်တော့ လေပဲထည့်တယ်
นี่เป็นเสียงสะท้อนของนายโอเชงวัย 42 ปี อดีตแรงงานต่างด้าวสัญชาติพม่า ที่เคยถูกนายหน้าหลอกให้มาขายแรงงานในประเทศไทย นายโอเชงเล่าว่าได้มีนายหน้าสัญชาติพม่าเข้ามาติดต่อคนในหมู่บ้าน เพื่อไปทำงานในประเทศไทย ซึ่งหากใครสนใจนายหน้าคนนี้ก็จะส่งต่อไปยังนายหน้าอีกคนที่รออยู่ประเทศไทย ลูกเรือถือเป็นอาชีพแรกที่นายโอเชงได้ทำงานในประเทศไทย หลังลักลอบเข้ามาค้าแรงงานต่างด้าวตามคำชักชวนของนายหน้า โดยอัตราค่าจ้าง 6,000 บาทต่อเดือน ลักษณะการทำงานจะต้องอยู่กลางทะเลเป็นระยะเวลา 3 เดือนโดยไม่ได้ขึ้นฝั่ง แต่สุดท้ายแล้วนายโอเชงก็กลายเป็นผู้ค้าแรงงานที่ไม่ได้รับเงินตามที่ได้มีการตกลงไว้ก่อนหน้านี้ จากนั้นจึงได้ตัดสินใจหลบหนีขึ้นฝั่ง เมื่อรู้ว่าเงินเดือนถูกนายหน้ายึด โดยไม่ได้รับเงินค่าจ้างแม้แต่บาทเดียว ในจังหวะที่เรือเข้าเทียบท่าส่งสินค้า ซึ่งขณะนี้นายโอเชงได้ขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าวที่ถูกต้องตามกฎหมาย พร้อมเรียกร้องให้ทุกหน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือเรื่องความเป็นอยู่ของแรงงานต่างด้าว แบบไม่ต้องหลบหนีเจ้าหน้าที่รัฐอีกต่อไป
လိုချင်တဲ့အခွင့်အရေးပြောတာကိုဘာခွင့်ရေးလိုချင်တယ်အဲ့ဒါကို အစိုးရ
ကို မှတော့လိုချင်တာတော့ဒီလိုပေါ့ကိုမှအဲ့ရနေရမရှိဘူးအဲ့ဒါနေခဲထိုင်ခဲလေးပဲလိုချင်ဒါတော့ဘာကျွန်တော်တူတူဘာမလို့ဟောဘာမြန်မာပြည်မှာလား
ဒီမှာဒီနိုင်ငံ
ဟောဒီမှာအေးအေးဆေးနေထိုင်ခွင့်ရရတော့ကျေနပ်ပါပြီ။
ทางนี้ปัจจุบันประเทศไทยได้ตกมาอยู่ระดับเทียร์ 3 ของปัญหาการค้ามนุษย์ ซึ่งถือว่าเป็นระดับที่เลวร้ายที่สุดของปัญหาดังกล่าว ล่าสุดคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.มีนโยบายจัดสรรแรงงานต่างด้าวให้ขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ที่เรียกว่าศูนย์บริการจดทะเบียนแรงงานต่างด้าวแบบเบ็ดเสร็จ หรือ One Stop Service เพื่อลดปัญหาการค้าแรงงานที่ผิดกฎหมาย โดยนำร่องที่จังหวัดสมุทรสาครเป็นที่แรกพบว่ามีแรงงานมาขึ้นทะเบียนในขณะนี้กว่า 3,000 คน ซึ่งศูนย์ดังกล่าวจะเปิดให้บริการไปจนถึงวันที่ 30 กรกฎาคมนี้ ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ไปจนถึงเวลา 16:30 น.และไม่เว้นวันหยุดราชการ สุพจน์ สันติวงศ์วัฒนาทีมข่าวการเมืองสปริงนิวส์รายงาน